ใครสวยยกมือขึ้นโอ
โอ้โห
้
คนเล็กนอนมาชื่อ
เบบี้เนี่ย
สงกรานต์ที่ขอนแก่นนะครับกับน้องเพชรน้องพลอย
นู่นนู่น ไหนพ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่ไหน
ปากหมู ปากหมูก่อน
ไม่จะไป
ไม่หมูเลยวันนี้ จ๋าพ่อจ๋า
มันต่างแต่สารคาม
ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหน
ทำถุงนี่
พ่อจ๋า
สักเงี้ยกูเลยว่า
ไปไปมา
อะไรเดือด
ฮะ
โอเมียน
ไปมา
ที่
เดี๋ยว
จะได้เดือดขึ้นอีก
จ้า
จ้า
จ้ายกเหมือนมือบ่ลูก ใส่เสื้อเขียวคือกันเลยเฮา ใส่เสื้อเขียวเหมือนกันเลยอะไรนะคะ ไป แม่จ๋าโอ้เพิ่นเห็นแม่จ๋า
อย่างต่อมา
เพิ่นเห็นแม่จ๋าเพิ่นเห็นแม่จ๋า เห็นแม่จ๋า
ไม่ไป ไปไหนอ่ะ
เพิ่นอยากเลาะนี่เดี๋ยวนี้มา เดี๋ยวพ่อแกะ
แกะตรงนี้ก่อนแกะตรงนี้ก่อน แกะตรงนี้ก่อน
นะ
ฮัลโหล ฮัลโหลก่อน
ฮัลโหลป้าป๋าบอกหนู
ฮัลโหลป้าป้า
ฮัลโหลป้าป๋า
ฮัลโหลป้าป้า
ห่อนนะ มาโดนอากาศข้างนอกมากเลย ผู้ใดเล่นน้ำผู้ใดเล่นน้ำก็น่าอาบ นานเล่นบ่
บ่ได้เล่นเลยลุงวิทย์
ลุง เล่น
จ้ะ
จุ๊บจุ๊บแม่จ๋า จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนรักกัน เอาลองมึงป้าป้าฮัลโหลป้าป้า
ฮัลโหลป้าป้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำไงฮัลโหลยังไง มันมีเคียงเดียวเด้อ
เยอะแยะ
โอ้ อย่าหยุ่มกันนะลูก ใครนี่
ใคร แม่จ๋า
ใคร
ก๋วยมันเศร้าซื้อก๋วยจับมา
ฮะ
อาร์ตนะอาร์ต
อันนี้ใคร
นะอาร์ต
ฮะ
เมื่อเช้าซื้อก๋วยจับหลอดมาเพิ่นบ่กินนะ บ่คือก๋วยจับเสร็จ
ใคร
นี่ไปดับหลอดอันนี้บอก
ก๋วยจับน้ำข้น
เด้งซื้อมาสิเคี้ยวไม่ได้หรอ
นึกว่ากิน
ได้
ป้าป้าอุ้มสองคนบ่ได้ลูกก็บ่ไหวอีหลี ใส่คือว่ามีผู้บ่าวอยู่ในหมู่บ้านแล้ว มีผู้บ่าวอยู่ในหมู่
ยำไว้ได้นั่นไล่นั่น
ลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยอดดี จึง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 โทรศัพท์มันจิตตก โทรศัพท์ มันจิตตก ระวังแขวลูก โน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 
โอ้ยมองชาร์จโทรศัพท์เลยดิน่ะ
คนกัน
ลำโพง
ดีเด้อ
พ่อจ๋าทำไมพ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ฝนตกฝนตกฝนตก
อย่าโดดนะอย่าโดดเลย
อาบน้ำก็ง่ายตุ้งนี่มักน้ำ เอ
มา
้ย
โอ้ยฝนตกแล้วดีใจจังเลยปรบมือ ปรบมือหน่อย
มันมา มันจะมา
ล้มถ่วนเลยนะ
2 ชั่วโมงห้องหอดบ่ได้
บ่ฮอด
2 ชั่วโมงกว่า พอมันคำ
น้ำมอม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  ปลาหมู
เอาหมูก่อนเอาหมูก่อนเอาหมูใส่ปลาก่อน
กินกับไก่ย่าง
มัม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 เคี้ยวด้วยนะ มาก่อน ดีใจเพื่อนจะได้กินเขา เบื้องหน้าตาเขามีความสุขมากดีใจได้กินเขา
เคี้ยวด้วยอย่าเตะเข้าโกนะลูก
ลีเลียลึดลีเลียลึด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆกินค่อยๆที่ผู้นั้นก็ได้
ลีเลียลึดติ เอา
อุ้ย นั่นแหละไม่ได้
โอ้ยถืออันนี้มันเปียก
โอ้ยแล้วก็เอาปากเป่าเอาเนาะ
ไปซื้อเอาอันไปเชือนให้มาแล้วมื้อสิเล่นน้ำ
เอาอาจจะมาอย่างเงี้ย
ไป
เดี๋ยวกล้องอันนี้มันของแม่
ต้องใส่
อะไรเดือด
ยัง
บอก
อันนี้บ่แม่นอันที่แฟนเพลงเอามาให้มื้อนั้นแหม
คนละอันอันนี้
อันนั้นตัวนั้นมันใหญ่ เออมันบ่เป็นตัวนี้เด้นี่
อันนี้299เนี่ย
ตัวใหญ่ลิ้นไม่เคียงเป่า
เออเอามาเป่าขึ้นดูที
ไปที่ไหน
ถ้าแม่เบิ่งเราเอาไว้ใส่กล่อง
เอาปากเป่าตัว
ที่ไหนล่ะแม่
นั่นแหละอยู่ในกล่องบ่นั่นล่ะ
โอ้ย
อุ้ยฝนตก ฝนตก
เปียกเบิด
โอ้ยดีใจได้เดินตก
มันสิมีคนหนึงเด้บ่มักเล่นน้ำ
บอก
อืม เออเฮาเอาลงบ่อยากลงแต่ว่าคนหนึงนี่ให้
แล้วเวลาอึเขาจะจกจกก้น แล้วก็มันดูดู
แต่น้ำเธอน่ะย่ามเฮาถอดกางเกงสิอาบน้ำปิดปุ๊บเลย
เอาแค่เหรียญไหมล่ะ
งามหน่อยนะลูก
นอนเดียว
นอนเดียวเลยค่ะนะ มาแล้วเดี๋ยวไม่นอน
มือเว้นจังสิมือแรงจังสินอนเร็ว
นอกเลยหัวโค้งมาต้องห่วง
มงอยู่นอกเลยบ่
แต่ว่าเมื่อวานนี่นอนคนละเตียง
มื่อนี้สิไปหนองคายครับคุณแอนอรดีไปบ้าปีปทุมครับ สลับกันมืออื่นใจก็ลอยไปบ้าปี บาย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 
เอาไว้ใช่ไหมสะไหม
เดี๋ยวถามก่อน
ที่ประกอบบอกนี่เอาไว้ข้างนี้ก็ได้ต้นมุ้งนี่พอดี
เดี๋ยวจะเล่นด้วย
แม่จะอาชีพ
ไปไหนอิ่มเสีย
บอเลยเนาะเอาก็หยำเนาะ
เธอมันใครไปหาให้
ต้องหยำก้อนออกไป
หยำก่อน เอาแม่จะปวด
ยำเขามกจกเขาป้อน
ยำเขา
ไอ้กี่มีสวยแล้ว เลี้ยงเขาลูกไอ้รัด
เออ
แม่ยำเลยบ่กิน
อ่ะก่อนอ่ะก่อนอ่ะก่อนลูกคนมีจังหวะคนนั้น ต้องรอให้หมดก่อนแล้วค่อยกิน
ก็หมดแล้ว มัมมัมนี่
มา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  มามา
นั่นแหละนั่นแหละจังหวะเขา คนนี้ได้6 คำคนนั้นได้2 คำ ก็เบิ้งน้ำหนัก
ลงไปเถอะนั่นลงไปเถอะนั่น
แต่ว่าสูบลมไม่เจอ
ถ่ายรูปเลยได้ไหมครับ ได้ครับ
ครับผม
ได้ค่ะ
นี่ไง
อ๋ออันนี้มันอันง่ายเตี๋ย
มันใหญ่ดอก
เอาเอา
ก็มาสูบลม
เพราะว่าถูกบอกเรียกมาใช่ไหม
ขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วยี่ใส่ล่ะ
เอ้ยข้างหลัง
ไม่ได้ออกงานมาครับมัน
ไปค่ะเดี๋ยวไป
ไปแล้ว
FC ครับ
สวัสดีครับ
กล้องอยู่ไหนครับเดี๋ยวผม
ขอบคุณมากมีกล้องกับโทรศัพท์เนี่ย
โอ้
ตอนนั้นใหม่ผมก็ไป ครับตอนที่ไปแสดงที่บ้านใหม่
อ๋อ เหนื่อย ถ่ายกับคุณพ่อก่อน
ตรงนี้นะครับ
ถ่ายกับคุณพ่อก่อนค่ะ
หนึ่งสอง ฝั่งนี้แข็งกว่า หนึ่ง โอเคครับ
อุ้มเด็กเนี่ยคุณพ่อ
ได้
ขอบคุณนะครับ
อุ้มเด็กไปถ่าย
เดี๋ยว ไปอีกเรื่องนึง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมา
บ๊ายบายใครสวยยกมือ
หนึ่งสองโอเค
ใครสวยยกมือ
อย่าแพ้ลูกอย่าแพ้อย่าแพ้
สวย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนจ้าก่อน
โทรศัพท์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เจ้าอาจารย์ใช่ เป็นบ้าง
ยุคมันอยู่ไทย
เบเบ้ กำลังมาค่ะใกล้ๆกาแฟคุณพ่อกำลังมาค่ะ
ตอนนี้ปล่อยน้ำเลย
หมูอ่อน
10 นาทีค่ะ 10 นาทีค่ะ 10 นาทีค่ะ ซ้ำกับบอกหุ้งเดือนเนี่ยจะมา โดน
นี่ตำบักทั่วไม่ใช่บีตำแบบนี้ แล้วหาเขาไป อันพี่อันนั้นฝากแกงหน่อไม้สมกับไก่มาแกงหน่อไม้สมใส่ไก่คุณจนพี่หนูดีกับของหวาน
บอก
จังหวะหม
ยิ้ม
กินคนเดียวเลยหมด
น้องพลอย น้องพลอยน้องพลอย